ไปหยิบสวิตช์ burn มาตัวหนึ่ง
เบิร์น ยังไงอ่ะ โอ้เข้าไป
มันเข้าทางไหนนะ นู่นอยู่ตู้ในนู่นน่ะเหยียบแล้วล้อยางเข้าไปเลย ไอ้เพื่อนอยู่นี่ก็มี สวิตช์ burn มีหน้าที่ทำอะไร
burn
burn อะไร
burn ยาง
ไม่ใช่แต่คนต้อง burn สวิตช์ burn มีหน้าที่ทำอะไร มันมีหน้าที่อะไร burn ยางคือหน้าที่ของคน
เบรกไง
สวิตช์ทำอะไรกับเบรก
ล็อกเบรก
แล้วเบรกนะ
เบรกหน้า
<laughs> โอเคครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องสวิตช์ burn หน่อยนะครับพอดีลูกค้าถามกันเข้ามานะครับว่า สวิตช์ burn เนี่ยใส่แล้วมีปัญหาอะไรไหมนะครับ ใส่แล้วอันตรายไหมเนาะนะครับสวิตช์ burn ในที่นี้นะครับจะเป็นเราพูดถึงในส่วนของสวิตช์ burn แท้นะเอาแค่สวิตช์ burn แท้ก่อนงานอื่นผมไม่รู้นะ ในส่วนของสวิตช์ burn แท้หน้าที่ของมันหลักๆที่เราใช้ก็คือ burn ยางนะครับไว้ล็อกเบรกคู่หน้านะครับโดยการต่อ คร่อมจาก ปั๊มเบรกบนนะครับไปสู่ระบบแยกเบรกล้อหน้านะครับจะแยกแบบไหนก็แล้วแต่ที่ระบบรถใช้อ่ะเนาะนะครับในส่วนของที่ ลูกค้าถามว่าใส่แล้วเนี่ยมันมีโอกาสล็อกเองได้ไหมหรือไปใส่แล้วเนี่ยมันมีโอกาสเบรกเองได้ไหม นะครับอย่างนี้คือในส่วนของแท้เนี่ยนะครับถ้าการติดตั้งเนี่ยครับด้านเนี้ย เดี๋ยวแกะอีกตัวหนึ่งให้ดูครับ เนี่ยครับในส่วนตรงนี้นะครับมันจะมีต้องมีด้านนะจะมี in กับ out นะครับ in จะอยู่ฝั่งนี้นะครับจะมีเขียนอยู่นะครับที่เนี่ยที่น็อต เนี่ยครับ in นะครับแล้ว out คือฝั่งนี้นะครับตัวนี้มันจะเป็นระบบ one way valve นะครับในการล็อก เมื่อระบบล็อกเนี่ยครับน้ำมันจะถูกอัด เนี่ยคือเราเปิดใช่ไหมน้ำมันมันจะอัดมาทางนี้คือโดยการย้ำเบรกย้ำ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 น้ำมันจะอัดไปที่ปั๊มเบรกแล้วล็อกป๊อกที่ตรงนี้นะครับพอล็อกเสร็จเนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับฝั่งเนี้ยฝั่งนิ้วโป้งผมนะครับน้ำมันคือฝั่งเบรกเนี่ยมันจะไม่ย้อนกลับมา ย้อนกลับไม่ได้มันจะดันลูกสูบไว้ให้ล็อกแค่ล้อหน้านะครับ นึกเพื่อนๆนึกออกไหมครับ พอมันล็อกฝั่งนี้เสร็จเนี่ยล้อหน้าก็จะไม่ปล่อยนะครับพอล้อหน้าไม่ปล่อยมันก็จะ เราก็ทำการ burn ยางนะครับอย่างนี้ที่ถามว่าอันตรายไหมต้องบอกว่าไม่อันตรายนะครับมันเป็นอย่างนี้ถึงเราล็อกถึงเราไปโดนมันล็อกหรือมันล็อกนะครับไปเปิดสวิตช์หรือลืมหรือมันล็อกเองเนี่ย มันจะดันน้ำมันไปเบรกได้แต่แค่ว่ามันจะไม่ปลดพอมันไม่ปลดเนี่ยนะครับในจังหวะที่สมมติว่าเราเบรกแล้วเนี่ยคือมันไม่ปลดพอน้ำมันมันมาทางเดียวเนี่ยครับมันเลยไม่เกิดความอันตรายนะครับรถถึงพอมันน้ำมันมันดันมาเสร็จเนี่ยมันไม่กลับรถมันก็แค่หยุดนะครับแต่มันไม่สามารถเบรกเองได้นะครับมันไม่สามารถขับไปแล้วล็อกเบรกเองไม่ได้นะครับไม่ได้ นะครับประมาณนี้นะครับ สวิตช์ burn ยางแท้นะครับ เลยไม่ค่อยอันตรายนะครับ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งนะครับ ที่ไม่อยากให้ลูกค้านำไปใช้ผิดประเภท เช่นรถ คอกเนาะรถเพื่อการพาณิชย์นะครับ ที่ใส่เพลาลอยนะครับ บางท่านนะครับ หวังว่าซื้อไปแล้วจะไปใช้ล็อกจอดล็อกคู่หน้าเพื่อจอดไม่ให้รถไหลไม่ได้นะครับ ระบบไฟฟ้าตรงนี้นะครับ ผมตามจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ผมเคยเปิดค้างไว้นะครับ ลืมอะไรอย่างเงี้ย เปิดค้างไว้ แล้ว มันช็อตคือมันไหม้แหละครับมันทำงานนานไม่ได้นะครับ น่าจะเปิดไว้สักประมาณ15นาทีได้มั้งนะครับ แต่หลักการทำงานจริงๆเรา burn ยางครั้งหนึ่งเนี่ยมันให้อย่างนานเลยไม่เกิน5นาทีไม่เกิน3นาทีแล้วนะครับเพราะถ้า5นาที3นาทีเครื่องก็พังบรรลัยหมดแล้วนะครับ หน้าที่ของมันแค่ล็อกนะครับ อย่าไปใช้ผิดประเภทนะครับ อย่าไม่ควรนะครับไม่ควรนำไปล็อกเบรกในการจอดนะครับ โอเค วันนี้ก็นำความรู้สำหรับสวิตช์ burn นะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังคิดจะติดตั้งนะครับ หรือว่าสนใจนะครับ แล้วก็เรื่องการทำงานของมันนะครับ วิธี burn ยางทำยังไงเนี่ย ที่ร้านเรานะครับ ทุกครั้งที่ติดตั้งให้ลูกค้านะครับ เราจะบอกวิธีกับเจ้าของรถเสมอนะครับ แล้วก็จะบอกว่ามันใช้งานง่ายมากนะครับ